ผมจ่าย
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปผมผลไม้เน่าหมดเลยนะ
ได้ผลไม้มันเน่าหมดอะรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอ่ะบอกว่า
สินค้า
ก็ดูสิ
ไม่ตรวจไม่ต้องเข้าไม่ตรวจไม่ต้องเข้าสินค้าราคาเป็นล้านอะไรอยู่ในรถอ่ะ
ไอ้ห่ามันไม่ควร
ถูกต้องครับ ผมไปส่งของเนี่ยไปส่งโรงแรมไม่ได้นอนอ่ะ
เราเป็นคนไปส่งของอ่ะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ
นี่
มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัทมันหมายความว่ายังไง
ตะกี้ ตะกี้หน้าด่านบอกว่าไม่ตรวจออกไปเลยไม่ตรวจออกไปเลย
มันไล่กลับเมื่อเช้ามัน
อ้าว ไม่ตรวจออกไปเลย
มันไม่ถูก
ที่หายรถพูดมา
มันใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ได้
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเงี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย